พ่อแม่จำนวนมากชอบจัดให้ครับ จัดให้ลูกตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่งตัวอย่างนี้นะ เรียนสายวิทย์นะ เข้ามหาลัยนี้คณะนี้ควรทำงานนี่นะเงินเดือนดีมั่นคงอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเหมาะสมกับเด็กทุกคนนะครับ ที่สุดแล้วผมมึงมีความเชื่อว่าเด็กควรได้มีส่วนร่วมตัดสินใจออกความเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างเรื่องอนาคตของเขานะครับ เราต้องอย่าลืมว่าคนที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะไม่ใช่พ่อแม่นะครับ แต่คือตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นลูกควรจะได้เลือกชีวิตแบบที่เขาต้องการอย่างแท้จริงนะครับ ผมมักจะพูดอยู่เสมอเลยเวลาไปพูดตามมหาลัยว่าอย่ายอมมีชีวิตชนิดที่เราต้องทนอยู่กับมันไปทั้งชีวิตนะครับ ผมอยากให้พ่อกับแม่ทุกคนได้นึกถึงเรื่องนี้ด้วย ฟังที่ผมพูดมาแล้วเหมือนกับโอ้โหการเป็นพ่อเป็นแม่ยุคนี้มันยากมากนะครับ ต้องเตรียมความพร้อม คัดสรรความรู้เหมือนเป็นงานที่หนักมากเลยครับ ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงหาได้ที่ไหนนะครับ ผมว่างาน Alpha Skill Summit ที่กำลังจะจัดขึ้นโดย The Standard และ Super Jiw เป็นงานที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ทุกอย่างเลยครับ เป็นพื้นที่ที่มีความเข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ และก็เตรียมชุดความรู้ต่างๆ บรรจุไว้ครบถ้วนในงานนี้งานเดียวเลยครับ หวังว่าจะได้พบกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ใส่ใจกับอนาคตของลูกนะครับ ที่ไอคอนสยาม เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้ครับ